สวัสดีค่ะ พลอยค่ะ ฟิล์มคัลเลอร์แลบและแซบแซบแซบทีวี วันนี้เราอยู่กันที่งานกาชาดและงานประจำปีประจำจังหวัดนราธิวาสปีพศ 2556 เพื่อนๆสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่า วันนี้เรามาทำอะไรกันแซบทีวีจะมาสัมภาษณ์สาวงามทั้ง 54 คนที่มาประกวดธิดากาชาดว่าเขาจะมีความแซบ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 ยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนีนี่ค่ะ
ค่ะวันนี้มาประกวดธิดากาชาดมีคำถามหนึ่งคำถามมาถามก็คือ มั่นใจส่วนไหนสวยที่สุด
ในความคิดนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นดวงตาค่ะ ปิ๊งปิ๊งค่ะ
หน้าต่างของดวงใจเลยนะคะ
ชื่อเมย์ค่ะ
<laughs> ถ้าเพื่อนของเราชนะเนี่ย เราจะพูดอะไรกับเขา
ก็ขอให้โชคดีนะคะ สวย
โอเค
ชื่อลาค่ะพนักงานประกันสังคมส่งมาค่ะ
ที่มาประกวดในวันนี้เนี่ย มีความมั่นใจในส่วนไหนของตัวเองมากที่สุดคิดว่าสวยที่สุด
น่าจะเป็นหน้านะคะ
โอ้ยมันหน้าค่ะ
หน้าค่ะ เพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่
โอเคค่ะ มั่นใจหน้าชื่ออะไรคะ
ต้าค่ะ
ถ้าเพื่อนของคุณเนี่ยได้รับตำแหน่งชนะเลิศในการประกวดครั้งนี้ จะพูดกับเขาว่าอะไร
คุณสุดยอดมาก
ชื่อโอ๊ตค่ะวชิราวุธสงขลาส่งเข้าประกวดค่ะ
ที่มาประกวดครั้งนี้เนี่ย มั่นใจว่าส่วนไหนของเราสวยที่สุด
ค่ะโอ๊ตมั่นใจว่าการยิ้มของโอ๊ตสวยที่สุดค่ะ
ค่ะการยิ้มสวยที่สุดนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อโบค่ะ มาจากนราธิวาสนี่ค่ะ แต่ว่าผู้เข้าส่งประกวดก็คือชมรมมิตรเมืองลุงจังหวัดนราธิวาสค่ะ
มั่นใจว่าส่วนไหนของตัวเองสวยที่สุด
ถ้าถามว่ามั่นใจว่าตรงไหนสวยที่สุดก็คือว่ารูปร่างแล้วก็หน้าตาค่ะ แล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือความเก่งค่ะ
ค่ะ ทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็ความเก่งเลยแหมแซ่บจริงๆ
แค่เพียงรอยยิ้มเล็กๆของเธอครั้งเดียวก็ทำให้ฉันไม่เลี้ยวไปมองที่ใดเธอสะกดฉันไว้ด้วยเวทมนต์ที่ใช้
ชื่อไปค่ะ
ค่ะวันนี้ที่มาประกวดเนี่ยได้ประสบการณ์อะไรบ้างเอ่ย
ก็อย่างแรกเลยก็ได้เพื่อนนะคะ ก็คือเราได้เจอเพื่อนๆในวงในเหมือนกับมาที่มาประกวดด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้พูดเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะถึงแม้ว่าคือเราไม่เคยขึ้นเวทีเลยนะคะ แล้วก็เราได้เสริมสร้างบุคลิกภาพเนาะได้อะไรที่แบบเป็นอะไรที่แปลกใหม่อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
ชื่อแพรค่ะ
ชื่อสาวค่ะ วันนี้ที่มาประกวดเนี่ยได้ประสบการณ์อะไรบ้างคะ
ก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆบ้างอะค่ะ ได้รู้จักเพื่อนใหม่
คือได้ฝึกความกล้าแสดงออกค่ะ
ชื่อก้อยค่ะ ประสบการณ์ที่ได้นะคะก็คือว่าได้เพื่อนแล้วก็ได้ประสบการณ์เกี่ยวกับว่าการประกวดต่างๆอะค่ะ
ชื่อนูริยะเนื้ออ่อนค่ะ
วันนี้หนูได้ประสบการณ์อะไรบ้างเกี่ยวกับการประกวดครั้งนี้คะ
ได้เจอเพื่อนได้ มีความร่วมมืออย่างเงี้ยค่ะ เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ว่าไม่เคยเจอเป็นเวทีครั้งแรกของหนูด้วย
ชื่อออมค่ะ ก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ก็ได้ประสบการณ์การประกวดเวทีใหญ่ครั้งแรก
ชื่อน้ำหวานค่ะ
ชื่อไม้ค่ะ
ค่ะประสบการณ์นะคะก็ก่อนอื่นเลยก็คือได้รู้จักเพื่อนๆนะคะ ที่มาประกวดด้วยกันนะคะ
ค่ะสำหรับไม้นะคะไม้เคยประกวดมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ได้เห็นความแตกต่างของแต่ละเวทีนะคะ แล้วก็ไม้ก็เคยประกวดแล้วที่ปัตตานีแล้วก็ได้ตำแหน่งมาแล้ว แต่ก็งงเหมือนกันว่าไม่รู้เพราะแสงหรือเพราะไฟนะคะ ที่ทำให้วันนี้ตกรอบค่ะ
เธอนั่นไง เจอเธอครั้งเดียวก็รู้ว่าเธอนั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งที่ไม่รู้ตัว ธรรมดา เธอทำผู้หญิงทั้งโลกดูธรรมดา ผู้ชายทุกคนก็คงไม่ละ
อะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อกอบัวค่ะ
วันนี้ที่มาประกวดเนี่ยได้ประสบการณ์อะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ได้เรียนรู้จากนะคะ ได้รู้จักเพื่อน ได้ประสบการณ์ ได้เรียนรู้การทำงานกับคนที่มีประสบการณ์ในอีกระดับหนึ่งค่ะ
ชื่อยุค่ะ
ชื่อนางค่ะ
ก็ได้การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ประสบการณ์จาก คือนี่เป็นเวทีแรกของยูด้วยค่ะ ก็ได้ประสบการณ์จากการที่ว่าได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นนะคะ
ได้สร้างความสัมพันธ์กันนะคะได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นค่ะ
อ้อมค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ขึ้นเวทีใหญ่
วันนี้ที่มาประกวดเนี่ยได้ประสบการณ์อะไรไปบ้างคะ
ครั้งนี้ไม่มีการแข่งขันนะคะ มีแต่คำว่าเพื่อนค่ะ
นางงามมากๆเลย
นีต้านะคะ เวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีแรกของนีต้าเลยนะคะ มันได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างนะคะหนึ่งก็คือได้รู้จักเพื่อน ๆ นะคะสองก็คือทำให้เราจากที่ไม่กล้าแสดงความสามารถก็คือทำให้แสดงความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ชื่อยุ้ยค่ะ
วันนี้เนี่ยเข้ารอบ 20 คนใช่ไหมคะ ถ้าเราได้ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย เราจะพูดอะไรเป็นอันดับแรก
ขอบคุณที่เลือกหนูค่ะ
ค่ะ
ยุ้ยค่ะ ขอบคุณ
ชื่อต่ายค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราได้ตำแหน่งเนี่ย เราจะพูดอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ก็จะทำงานเพื่อสังคมอะค่ะเชิญชวนเพื่อนๆมาบริจาคโลหิตกันเพื่อสภากาชาดไทยของเราค่ะ
ชื่อนกแก้มค่ะ
เข้ารอบ 20 คนสุดท้าย ถ้าได้ตำแหน่งเนี่ย เราจะพูดอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ที่ให้มาประกวดที่จังหวัดนราธิวาสของเรานะคะ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะกับตำแหน่งนั้นนะคะ สำหรับ3คำของน้องแก้วนะคะ ก็ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นขอบคุณนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
สามคำกับการประกวดใช่ไหมคะ ก็ฉันมั่นค่ะ
ตื่นเต้นมาก สวยทุกคนค่ะ
สนุกมากค่ะ
มันแซ่บเวอร์อะ
สวยทุกคน
ยอดมากค่ะ
เจ๋งที่สุด
ตื่นเต้นค่ะ
สุดยอดมาก
มันสุด
ปวดขามาก
ขอบคุณค่ะ มันเมื่อยมาก
เตะลำโพง เจ็บเท้ามาก
เจ็บเท้ามาก
สวยแซ่บเวอร์ค่ะ
สู้สุดๆค่ะ
มันเมื่อยมาก ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอดำนวลการบรรยาย Stop me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอดำนวลการบรรยาย Stop me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า
ปีนี้ครบรอบ 120 ปีของสภากาชาดไทยนะครับ แล้วก็ทางกาชาดจังหวัดนราธิวาสได้จัดงานกาชาดยิ่งใหญ่นะฮะและได้ย้ายงานกาชาดมาที่สวนสาธารณะร.5 ของพ่อแม่พี่น้องนะครับ สถานที่ก็กว้างขวาง แล้วก็จัดสิ่งอำนวยความสะดวกสร้างความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องอย่างเต็มที่นะครับ ทั้งงานบนเวทีกลาง แล้วเรามีรถลากนะครับ แต่ตกแต่งอย่างสวยงาม เพื่อจะให้ลูกหลานแล้วก็ท่านผู้มาเที่ยวงานเนี่ยครับได้นั่งรถนะครับเที่ยวงานนะครับในขณะเดียวกันเราจะมีนิทรรศการที่มีชีวิตชีวาของส่วนราชการนะครับมาแสดงให้ชมกันอย่างเต็มที่นะครับขอกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็มาเที่ยวงานกาชาดกันนะครับ
มาเที่ยวกันนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณผู้ว่าค่ะขอบคุณค่ะ
จะแต่งจะเติมถ้อยคำ สักกี่หมื่นคำ ให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบาย สักกี่